สรุปหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นเล่มนี้ ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็ว่าด้วยศาสตร์แห่งการสร้างและการปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการ โดยให้โฟกัสไปที่การกระทำระหว่างทางมากกว่าผลลัพธ์ เพราะถ้าเรามัวแต่โฟกัสที่ผลลัพธ์ ซึ่งในตอนเริ่มต้นจะไม่เห็นผลทันทีที่ลงมือทำก็เลยจะทำให้เราถอดใจไวเกินไป เริ่มต้นหนังสือเป็นเรื่องของผู้เขียน เขาเล่าเรื่องที่เขาประสบอุบัติเหตุ โดนไม้เบสบอลกระแทกเข้าที่จมูก จนอาการหนักมาก กะโหลกร้าว เบ้าตาแตกถึงขั้นโคม่า ต้องทำให้เขานอนโรงพยาบาลอยู่นาน กว่าจะเกือบเป็นปกติได้ใช้เวลานาน 8 เดือนทีเดียว เขาชื่นชอบกีฬาเบสบอล และเขาก็เป็นนักกีฬาเบสบอลด้วย แต่ว่าเขาก็เล่นได้ไม่เก่ง จนกระทั่งได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยที่เดนิสัน ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องนิสัย และเขาปรับปรุงพฤติกรรมของเขาไปทีละเล็กทีละน้อย เช่น นิสัยการนอนที่ดี นิสัยการเรียนที่ดี นิสัยรักการออกกำลังกาย ตั้งแต่ปี 1 จนกระทั่งถึงปี 4 ทำให้เขาได้เกรด A ทุกวิชา มีรูปร่างดี ได้เป็นกัปตันทีม เป็นสุดยอดนักกีฬา ก่อนจบการศึกษาเขายังได้รับการบันทึกในสมุดเกียรติประวัติ โดยจารึกลงใน 8 หมวดที่แตกต่างกัน และยังได้รับเหรียญเกียรติยศประธานสภานักเรียน ซึ่งถือเป็นการยกย่องสูงสุดของมหาวิทยาลัย เขาลงท้ายเรื่องของเขาว่า ความสำเร็จเป็นผลิตผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงครั้งเดียวในชีวิต พลังอันน่าพิศวงของนิสัยเล็กๆนั้นคือ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆในแต่ละวัน จะทำให้สร้างการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้ คนเราให้ค่ากับเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเกินไป จนทำให้ละเลยคุณค่าของการปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน การปรับปรุงให้ดีขึ้นเพียง 1% ต่อวัน เป็นเวลา 1 ปี คุณจะก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมถึง 37 เท่าเลยทีเดียว สร้างความประหลาดใจได้อย่างเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะครับ ความสำเร็จเป็นผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร ควรให้ความสนใจวิธีการในปัจจุบัน จึงจะได้รับผลตามพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ หากคุณคิดว่าการสร้างนิสัยที่ดีและเลิกนิสัยไม่ดีเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่ว่าคุณไร้ความสามารถ แต่เป็นเพราะยังข้ามภาวะแห่งศักยภาพที่ซ่อนเร้นไปไม่ได้ ต่อเมื่อคุณก้าวผ่านภาวะนี้ไปแล้ว คนอื่นจะเรียกว่าความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน เป้าหมายดีสำหรับกำหนดทิศทาง กระบวนการดีที่สุด เพราะช่วยสร้างความก้าวหน้า จงปล่อยวางเป้าหมาย และหันมาให้ความสำคัญกับกระบวนการแทน กระบวนการที่ว่าไว้ในหนังสือ Atomic Habits เล่มนี้ จะพูดถึงการทำให้ดีขึ้นแค่วันละ 1% เท่านั้นพอ ไม่ต้องทำให้ดีขึ้นมากแบบก้าวกระโดด เพราะมันจะยากจนทำให้เราถอดใจ แต่เอาแค่ดีขึ้นวันละนิด วันละ 1% จากเมื่อวานเท่านั้น ฟังดูเหมือนจะน้อย แค่ดีขึ้นเพียงวันละ 1% มันจะดีได้มากขนาดไหนกัน แต่เมื่อลองเอามาคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้ว กลับพบว่าการทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมวันละ 1% เมื่อผ่านไป 1 ปี ผลลัพธ์ที่ได้จะทบต้นทบดอก กลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นถึง 37.78 เท่าเลยทีเดียว หลักการนี้ถูกเดฟ เบรลสฟอร์ด ผู้อำนวยการทีมแข่งจักรยานของประเทศอังกฤษนำมาปรับใช้ จากเดิมที่เคยรั้งท้ายในการแข่งขัน ตกอยู่ในสภาพที่ไม่ได้โดดเด่นต่อเนื่องยาวนานมาเป็นร้อยปี พอเอาหลักการปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยมาใช้ สั่งสมไปเรื่อยๆ เพียงแค่ 5 ปี พวกเขาก็สร้างผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจ ได้ครองแชมป์ติดกันจนสร้างผลงานได้แบบถล่มทลายในช่วงระยะเวลาเพียง 10 ปี เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ของวงการปั่นจักรยาน สิ่งที่พวกเขาทำคือ ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาตั้งเป้าคือจะทำอย่างไรให้นักปั่นของเขาทำผลงานได้ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ปรับแก้ทีละจุดทีละส่วน เมื่อเอาทุกส่วนมารวมกันเข้า ก็คือหนทางสู่การเป็นแชมป์นั่นเองครับ นี่คือกลยุทธ์การตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริงในแต่ละวัน เพราะถ้ามัวแต่ตั้งเป้าว่าจะเป็นแชมป์ก็คงต้องซ้อมกันไปเรื่อยๆแบบมหาโหด แต่พอเป้าหมายถูกซอยแบ่งย่อยให้เป็นไปได้จริง ก็ทำให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำมันไปทุกวันจนกลายเป็นแชมป์ในที่สุด ดังนั้นถ้าใครมีเป้าหมายใหญ่เรื่องใดในชีวิต ให้ตั้งเป้าหมายนั้นไว้เป็นเข็มทิศนำทาง แล้วมาโฟกัสที่การกระทำในแต่ละวันแทน เราตั้งเป้าหมายไว้ได้ แต่ต้องหันมาโฟกัสที่กระบวนการ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายปลายทางฝันที่ตั้งใจไว้ครับ เหตุผลเบื้องหลังที่สำคัญของการตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริง เพราะกว่าการกระทำจะเห็นผลได้ ต้องใช้เวลาสั่งสมผลงานสักระยะ เหมือนกับคนที่อยากจะลดความอ้วน แล้วคาดหวังว่าการออกกำลังกายแค่ไม่กี่ครั้งแล้วจะผอม หรือลดของหวานแค่ไม่กี่มื้อแล้วพุงจะยุบ จนใส่กางเกงไซส์เล็กลงไหว แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่มักทำไม่ได้อย่างใจหวัง เพราะการจะลดน้ำหนักได้นั้น ก็ต้องใช้การกระทำที่ทำจนเป็นนิสัยแล้ว ไปสั่งสมให้ไขมันละลายออกไปในที่สุด หนังสือเล่มนี้ให้แง่คิดที่ดีตรงที่บอกว่าเป้าหมายมักทำให้เราเป็นทุกข์เพราะถ้าเราทำแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ตามเป้าเราก็มักจะทุกข์แล้วก็ล้มเลิกไป ดังนั้นเราควรมาใส่ใจที่การกระทำเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วเห็นผลลัพธ์ที่จะค่อยๆพาเราไปสู่เป้าหมายแทนเช่นถ้าคุณอยากเป็นนักเขียนหรือมีผลงานการออกหนังสือสักเล่ม สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การเขียนหนังสือหนึ่งเล่มแต่เป็นการเขียนสะสมไปเรื่อยๆทุกวันวันละหน้าหรือวันละตอนจนกระทั่งรวบความออกมาได้เป็นหนังสือหนึ่งเล่ม นิสัยเป็นตัวกำหนดความเป็นตัวตนของเราถ้าอยากเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองให้ได้สิ่งที่ต้องทำคือบ่งชี้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นตัวอย่างเช่นคุณลองหลับตาคิดถึงคนที่อยากเลิกสูบบุหรี่สักสองคนเมื่อมีคนยื่นบุหรี่ให้เขาคนที่หนึ่งพูดว่า ไม่ละขอบคุณผมพยายามจะเลิกสูบอยู่ แสดงว่าเขาเชื่อว่าตัวเองยังเป็นนักสูบบุหรี่อยู่ ส่วนคนที่สองพูดว่าไม่ละขอบคุณผมไม่สูบบุหรี่ แสดงให้เห็นว่าเขาหลุดพ้นจากการเป็นนักสูบบุหรี่แล้ว กระบวนการสร้างนิสัยคือค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยทีละวันไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้คุณกำลังจะกลายไปเป็นคนในแบบที่ตัวเองต้องการ กฎ4ข้อสร้างนิสัยที่ดีคือ 1. ทำให้เห็นชัดเจน 2. ทำให้น่าดึงดูด 3. ทำให้เป็นเรื่องง่าย 4. ทำให้น่าพอใจ ถ้าอยากทำให้เห็นชัดเจนต้องมีการสร้างสภาพแวดล้อมเช่นถ้าอยากสร้างนิสัยอ่านหนังสือก่อนนอนก็ให้คุณเพิ่มพฤติกรรม จากเดิมคุณตื่นนอนเก็บที่นอนอาบน้ำเปลี่ยนใหม่เป็นตื่นนอนเก็บที่นอนวางหนังสือไว้บนหมอนหนุนอาบน้ำ เมื่อถึงเวลาเข้านอนคุณก็ต้องหยิบหนังสืออ่านอย่างเพลิดเพลินก่อนเข้านอน สิ่งแวดล้อมเป็นมือที่มองไม่เห็นที่สามารถกำหนดพฤติกรรมของเรา การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเป็นความลับของการควบคุมตนเอง การจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ต้องทำให้น่าดึงดูด ยิ่งทำยิ่งน่าดึงดูดมากเท่าไหร่ก็จะเกิดนิสัยนั้นมากขึ้น มีการให้รางวัลตัวเองที่น่าดึงดูดก็จะดีที่สุด ความคาดหวังในรางวัลที่จะได้รับจะช่วยกระตุ้นให้เราลงมือทำให้ใช้เทคนิคการรวมสิ่งล่อใจเข้าไปโดยการเชื่อมโยงพฤติกรรมที่เราต้องทำกับสิ่งที่เราอยากทำเช่นออกกำลังกาย10 นาทีแล้วค่อยดูโทรทัศน์เป็นต้น ทำให้ง่าย แนวคิดนี้คือการทำให้กิจวัตรของคุณเริ่มต้นง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ ใครๆก็สามารถทำสมาธิเป็นเวลา1นาทีได้ หรืออ่านหนังสือ1หน้าได้ เมื่ออยากเริ่มต้นฝึกนิสัยใหม่ ควรจะใช้เวลาฝึกทำน้อยกว่า2นาที ซึ่งการใช้กฎ2นาทีนี้จะเป็นตัวอย่าง เช่น การทบทวนความรู้ก็ให้เปลี่ยนเป็นเปิดสมุดจดบทเรียนแทนเป็นต้น ทำให้น่าพอใจ เรามีแนวโน้มจะทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆ ถ้าทำแล้วได้รับความพึงพอใจ ถ้าต้องการให้นิสัยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณต้องรู้สึกได้ถึงความสำเร็จในทันที แม้จะเล็กน้อยมากสักเพียงใดก็ตาม ตัวอย่างเช่น คุณอยากเลิกนิสัยซื้อของจุกจิก ก็ให้เปิดบัญชีขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วเขียนกระดาษแปะในสิ่งที่ตัวเองต้องการไว้ ทุกครั้งที่คุณงดซื้อของที่ไม่จำเป็น ก็ให้โอนเงินเท่ากับราคาที่งดซื้อใส่ในบัญชี นั่นจะทำให้คุณรู้สึกดีกว่ามาก เมื่อเทียบกับความรู้สึกว่าตนเองถูกบีบคั้นไม่ให้ซื้อของไร้สาระ และคุณกำลังทำสิ่งที่พอใจโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย หนังสือ Atomic Habits เล่มนี้ยังบอกถึงวิธีการแก้นิสัยที่ไม่ดีแบบง่ายๆไว้อีกด้วย อันดับแรกคือให้เราทำรายการนิสัยทั้งหมดที่ทำออกมาในแต่ละวัน จากนั้นก็ดูว่าพฤติกรรมหรือนิสัยใดบ้างที่เราเห็นว่าไม่มีประโยชน์ ควรแก้ไข เป็นวิธีค้นหาและแก้ไขสาเหตุของนิสัยที่ไม่ดี หลังจากทำรายการออกมาแล้ว เลือกนิสัยที่จะแก้เสร็จ ก็มาถึง 4 ขั้นตอนของการลบนิสัยที่ไม่ดีออกจากตัวเอง โดยกลับกันจากกฎ 4 ข้อของการสร้างนิสัยดังนี้ครับ ทำให้มองไม่เห็น โดยการลดการมองเห็น หรือสัมผัสปัจจัยที่กระตุ้นนิสัยไม่ดี กำจัดปัจจัยเหล่านั้นออกจากสิ่งแวดล้อมของเรา เช่น ถ้าเห็นโทรทัศน์อยู่ในสายตา ก็คงยากที่จะห้ามใจไม่ให้ดูมันได้ ก็ต้องทำให้ไม่เห็นโดยเอาไปไว้ในห้องอื่น ทำให้ไม่น่าดึงดูดใจ ให้ทำการผูกกิจกรรมที่เป็นการลงโทษและความเกลียดชัง ติดกับนิสัยที่ไม่ดีที่เราต้องการเลิก ทำให้ยากก็ต้องทำให้การดูโทรทัศน์ยุ่งยากขึ้น โดยหลังจากดูโทรทัศน์แล้วให้ดึงปลั๊กออก แล้วถอดถ่านรีโมทออกด้วย การที่ต้องเสียบปลั๊กและใส่ถ่านรีโมทจะทำให้รู้สึกว่ายุ่งยาก เลยทำให้ไม่อยากดู ทำให้ไม่น่าพอใจ ปรับทัศนคติให้มองเห็นว่าไม่ดี เน้นประโยชน์ที่ได้จากการเลิกนิสัยไม่ดี โดยขอให้คนช่วยเตือนทุกครั้งที่ทำนิสัยไม่ดี และมีบทลงโทษที่ทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตลอดกาล มีนิทานสอนใจของกรีกโบราณที่รู้จักกันว่าเป็นปรัชญาภาษา หรือ Stories Paradox โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับผลที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำอันเล็กน้อยที่เกิดซ้ำๆจนมากพอ กล่าวไว้ว่า เงิน1เหรียญสามารถทำให้ใครร่ำรวยขึ้นมาได้หรือไม่ แต่ถ้าหากเก็บสะสมไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งคงต้องยอมรับว่าไม่มีใครรวยได้ถ้าไม่เริ่มจากเงินเพียง1เหรียญ เราสามารถอธิบายหลักการเช่นนี้กับนิสัยเล็กๆได้เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่างจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หรือไม่ ก็คงไม่ แต่ถ้าหากเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งคงต้องยอมรับว่าชีวิตได้เปลี่ยนไปแล้วจากการที่เราเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนั้นอย่างแน่นอนเป้าหมายของการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่แค่การเปลี่ยน 1% เพียงครั้งเดียวแต่เป็นการเปลี่ยนนับพันๆครั้งและมันเป็นผลรวมของพฤติกรรมเล็กๆที่สะสมรวมกัน นิสัยแต่ละอย่างจึงเป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิตเรา ถ้าต้องการสร้างนิสัยใดๆขึ้นมาต้องเริ่มด้วยการทำซ้ำๆไม่ใช่การทำอย่างสมบูรณ์แบบแต่ต้องฝึกฝนเท่านั้นจนกลายเป็นการกระทำโดยอัตโนมัติ ระยะเวลาไม่ได้ช่วยสร้างนิสัย ความถี่จำนวนครั้งที่แสดงพฤติกรรมออกมาต่างหากสั่งสมความถี่การแสดงพฤติกรรมจนฝังลึกลงไปในจิตใจ การฝึกฝนไม่สำคัญว่านานแค่ไหนสิ่งสำคัญคือคุณลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆพฤติกรรมมนุษย์เป็นไปตามกฎแห่งความพยายามน้อยที่สุด โดยธรรมชาติคนมีแนวโน้มจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องเหนื่อยน้อยที่สุด เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพื่อให้พฤติกรรมที่ต้องการเกิดง่ายที่สุดเช่นถ้าต้องการทำอาหารเช้าเพื่อสุขภาพให้จัดวางกระทะบนเตา วางเครื่องปรุงต่างๆบนเคาน์เตอร์ เตรียมจานชามและอุปกรณ์ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเมื่อตื่นมาในตอนเช้าการทำอาหารก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากเป็นการลดอุปสรรคขัดขวางการมีพฤติกรรมที่ดี เมื่อทำได้ง่ายก็จะกลายเป็นนิสัยได้ง่ายๆเป็นการเตรียมสิ่งแวดล้อมที่ช่วยให้พฤติกรรมที่ดีในอนาคตเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นการเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้นิสัยไม่ดีเกิดขึ้นได้ยากในบางครั้งความสำเร็จก็ใช่ว่าจะมาจากการทำให้นิสัยดีเกิดขึ้นได้ง่ายแต่มาจากการกระทำให้นิสัยไม่ดีเกิดขึ้นได้ยากกว่าที่เคย โดยการใช้แผนสร้างข้อผูกมัดเป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณทำได้เพื่อควบคุมพฤติกรรมบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เป็นวิธีการล็อกไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีและบังคับตัวเองให้ทำแต่พฤติกรรมที่ดีแทน กุญแจสำคัญคือการที่จะเปลี่ยนหรือล้มเลิกที่จะทำต้องมีความยุ่งยากมากกว่าการเริ่มต้นทำจึงจะดี แผนสร้างข้อผูกมัดนี้ยังช่วยเพิ่มโอกาสให้ทำพฤติกรรมที่ถูกต้องในอนาคต โดยการขัดขวางนิสัยไม่ดีในปัจจุบัน ทางที่ดีคือการทำบางอย่างเพียงครั้งเดียวแล้วนำไปสู่การมีนิสัยที่ดีขึ้นในระยะยาวเช่นอยากทำงานหรือทำอะไรแล้วได้ผลลัพธ์ดีขึ้นโดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อจัดการอีเมลที่ไม่จำเป็น ปิดเสียงเตือนในโทรศัพท์มือถือลบแอปที่ไม่จำเป็นต่อการใช้งานด้วยเป็นต้น การเปลี่ยนพฤติกรรม เราไม่ได้กำลังค้นหาความพึงพอใจแบบไหนก็ได้ แต่เรากำลังหาความพึงพอใจที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทันทีต่างหากล่ะ นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมกล่าวถึงปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นความไม่สอดคล้องของกาลเวลา นั่นคือวิธีการที่สมองของคุณประเมินผลตอบแทนที่ไม่สอดคล้องกับเวลา เราให้คุณค่ากับสภาวะในปัจจุบันมากกว่าอนาคต ซึ่งโดยปกติแล้วถือว่ามนุษย์เราพึงพอใจเช่นนี้ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะมักมีคุณค่ามากกว่าผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่บางครั้งอคติที่เราเน้นเพียงความสุขที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามากกว่าความสุขในอนาคต ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน การกระทำทุกอย่างนำไปสู่ผลลัพธ์มากมายตามกาลเวลา น่าเสียดายที่ผลลัพธ์เหล่านี้มักจะถูกลำดับความสำคัญผิด นิสัยที่แย่มักให้ผลลัพธ์ที่ทำให้เรารู้สึกดีได้ในทันที แต่ให้ผลเสียในระยะยาว เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นคือว่า อะไรทำให้สมองของเราสั่งการให้ทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆ และหลีกเลี่ยงการกระทำบางอย่าง นั่นคือพฤติกรรมใดที่ให้รางวัลในทันทีที่เราจะทำซ้ำ พฤติกรรมใดที่ให้โทษในทันทีที่เราจะหลีกเลี่ยง วิธีเปลี่ยนความสุขเฉพาะหน้าให้เป็นประโยชน์ สิ่งสำคัญในการฝึกนิสัยให้มีความต่อเนื่อง คือการรู้สึกรับรู้ได้ถึงความสำเร็จ แม้จะในเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ความรู้สึกถึงความสำเร็จนี้ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าความพยายามของคุณให้ผลตอบแทนแล้ว และสิ่งที่คุณทำนั้นคุ้มค่าที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป นิสัยใดๆก็ตามจำเป็นต้องเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เราชอบใจมากพอ เพื่อให้คงอยู่จนกลายเป็นนิสัยติดตัว การเสริมแรงเล็กๆน้อยๆอาจจะด้วยกลิ่นหอมของสบู่ ยาสีฟันรสมิ้นท์หรือการได้ออมเงินเพียงเล็กน้อยเข้าบัญชีเงินฝาก นั่นจะเป็นตัวช่วยสร้างความพอใจในทันที ซึ่งคุณจำเป็นต้องอาศัยมัน เพื่อให้คุณยังคงมีความสุขได้ ในช่วงเวลาฝึกฝนนิสัยนั้นๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเรื่องง่าย วิธีทำให้นิสัยที่ดียังคงอยู่กับเราในทุกวัน อาจใช้วิธีการติดตามผลของนิสัย ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่วัดว่าคุณทำนิสัยนั้นอย่างต่อเนื่องหรือไม่ รูปแบบง่ายที่สุดมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนที่คอยติดตามพฤติกรรมของตัวเอง แต่บุคคลมีชื่อเสียงมากที่สุดที่ทำเช่นนี้น่าจะเป็นเบนจามินแฟรงคลิน ท่านเป็นหนึ่งในผู้สร้างชาติของสหรัฐอเมริกา เมื่ออายุ 20 ปี ท่านเริ่มพกสมุดโน้ตเล็กๆไปด้วยทุกที่ และใช้มันสำหรับตรวจสอบตัวเองในเรื่องของคุณธรรมประจำใจ 13 ประการ ซึ่งรวมถึงการกำหนดเป้าหมายต่างๆ เช่น จงอย่าเสียเวลา จงใช้เวลาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และจงหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ไร้สาระ เมื่อหมดวันแฟรงคลินจะเปิดสมุดโน้ตและบันทึกพัฒนาการของตัวเอง ซึ่งการติดตามดูผลของนิสัยนั้นช่วยให้สร้างปัจจัยกระตุ้นที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สามารถเตือนเราให้ลงมือกระทำได้เป็นแรงจูงใจอย่างแท้จริง เพราะคุณจะเห็นความก้าวหน้าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่และไม่ต้องการที่จะเสียมันไป คุณรู้สึกพอใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเรื่อยๆจากสิ่งที่คุณทำการติดตามดูนิสัยนั้นยังเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังจะกลายเป็นคนในแบบที่คุณปรารถนาซึ่งเป็นหลักฐานที่มาในรูปแบบของการที่คุณได้รับความสุขจากรางวัลเฉพาะหน้าและรางวัลที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง แต่การติดตามก็แลกมาด้วยความรู้สึกว่าเป็นภาระที่บังคับคุณให้ต้องทำกิจวัตรอีกถึง2อย่างคือกิจวัตรในการพยายามสร้างพฤติกรรมใหม่ๆและกิจวัตรในการติดตามดูพฤติกรรมใหม่นั้นด้วยครับ การติดตามกิจกรรมเพียงหนึ่งอย่างแต่ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอย่อมดีกว่าติดตามกิจกรรม10อย่างเป็นระยะระยะ การติดตามให้ทำการจดบันทึกผลการติดตามทันทีหลังจากทำพฤติกรรมนั้นเสร็จ พฤติกรรมที่ทำจนเสร็จสิ้นคือสิ่งที่ต้องเขียนลงไป รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะไม่ควรติดตามดูผลของนิสัย ข้อเสียของการติดตามพฤติกรรมบางอย่างคือเราจะถูกผลักดันให้วัดผลเชิงปริมาณมากกว่าวัตถุประสงค์แท้จริงที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อใดที่การวัดผลกลายเป็นเป้าหมายมันเป็นจุดจบของการวัดผลที่ดี การวัดผลจะมีประโยชน์เมื่อใช้เป็นเพียงแนวทางและช่วยเพิ่มบริบทในการเห็นภาพรวมที่กว้างไม่ใช่เพื่อมันครอบงำคุณในรูปที่ถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เรามาให้คุณค่ากับตัวเลขมากเกินไปและมองข้ามคุณค่าของบางสิ่งที่ดูเหมือนไม่ยั่งยืน บอบบางและยากที่จะประเมินคุณภาพ เราเข้าใจผิดว่าเราวัดคุณค่าได้เฉพาะเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและมองเห็นเท่านั้น แต่เพียงเพราะคุณสามารถวัดค่าบางสิ่งได้ไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และเพียงเพราะคุณไม่สามารถวัดคุณค่าบางสิ่งได้ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญเลย ชัยชนะที่ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักจึงใช้ได้ดีสำหรับการลดน้ำหนัก ตัวเลขบนตาชั่งอาจเปลี่ยนได้ยากดังนั้นหากคุณจดจ่ออยู่กับตัวเลขนั้นแรงจูงใจของคุณจะลดลงแต่หากคุณสังเกตเห็นว่าผิวพรรณของคุณสดใสคุณตื่นเช้าหรือสมรรถภาพร่างกายดีขึ้นผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ถือว่ามีคุณค่ามากพอที่คุณจะคอยติดตามดูผล ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองได้รับแรงจูงใจจากตัวเลขน้ำหนักอีกต่อไปบางทีอาจถึงเวลาที่จะหันมาให้ความสำคัญกับตัวชี้วัดที่ต่างออกไป ซึ่งจะส่งสัญญาณแสดงความก้าวหน้าของคุณได้มากกว่าตัววัดเดิมๆ มีแผนสำรองที่ดีรองรับไว้ด้วย ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดจนเป็นนิสัย และทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมานานแค่ไหนก็ตาม แต่ชีวิตย่อมถูกขัดจังหวะได้ ในบางครั้งความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ในไม่ช้าไม่นานก็จะมีเรื่องฉุกเฉินบางอย่างแทรกเข้ามาในชีวิต เมื่อทำผิดพลาดไปจงอย่าทำผิดพลาดอีกเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน การทำพลาดในครั้งแรกไม่ได้ทำร้ายคุณหรอก แต่มันจะเป็นวงจรของความผิดพลาดซ้ำๆ ครั้งที่ตามมาต่างหาก การพลาดในครั้งแรกเป็นอุบัติเหตุ แต่การพลาดครั้งต่อมาจะเป็นจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมใหม่ เมื่อใดคนที่ประสบความสำเร็จเจอเรื่องล้มเหลว เขาจะรีบลุกขึ้นมาใหม่ การทำพลาดไม่มีผลอะไรเลย หากเราลุกขึ้นมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งอย่างรวดเร็ว ความจริงเรื่องพรสวรรค์ ความลับในการเพิ่มโอกาสความสำเร็จขั้นสูงสุดก็คือ การเลือกสนามการแข่งขันให้เหมาะสม ซึ่งเป็นความจริงสำหรับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เช่นเดียวกับในวงการแข่งกีฬาและการทำธุรกิจ คุณจะทำนิสัยอะไรได้ง่ายขึ้น และมีความสุขที่จะทำได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ถ้านิสัยหรือพฤติกรรมนั้นสอดคล้องกับธรรมชาติความเป็นตัวคุณ และตรงกับความสามารถของคุณ เช่นเดียวกันกับไมเคิลเฟลป์ที่ใช้พรสวรรค์ของตัวเองเป็นนักกีฬาว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ หรือเอลเกรูชซึ่งเป็นนักวิ่งก็ใช้พรสวรรค์ของเขาบนลู่วิ่งเช่นกัน คุณต้องอยู่ในเกมที่โอกาสเข้าข้างคุณ แต่จุดแข็งของพันธุกรรมก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนได้เช่นกัน พันธุกรรมไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้โดยง่าย นั่นหมายความว่าพันธุกรรมทำให้เกิดข้อได้เปรียบอย่างมาก เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย และเป็นจุดอ่อนอย่างร้ายแรง เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม ถ้าคุณจะยัดลูกบาสเกตบอลลงห่วง การมีความสูง 7 ฟุตนั้นเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก แต่ถ้าคุณอยากเล่นยิมนาสติก การสูง 7 ฟุตจะกลับกลายเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียว สิ่งแวดล้อมเป็นตัวกำหนดความเหมาะสมของพันธุกรรม และเป็นประโยชน์ของพรสวรรค์ที่เรามี เมื่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวเปลี่ยนไป คุณภาพจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จ นี่เป็นเรื่องจริง ไม่เพียงแต่กับลักษณะทางกายภาพเท่านั้น แต่ในด้านจิตใจด้วยเช่นกัน คนที่อยู่ในระดับบนสุดของการแข่งขันใดๆ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขาถูกฝึกมาดี แต่คนเหล่านั้นยังมีความเหมาะสมอย่างมากด้วยเช่นกัน นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ถ้าคุณอยากจะยิ่งใหญ่ การเลือกที่ที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ทำอย่างไรเราจะใช้โอกาสจากพันธุกรรมที่มีให้ได้เต็มศักยภาพที่สุดนั้น พันธุกรรมของเราไม่ได้บอกว่าเราต้องเลิกทำงานหนัก พันธุกรรมแค่ช่วยทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าเราควรทุ่มเทพลังไปที่จุดไหน เมื่อเรารู้จุดแข็งของตัวเองดีพอแล้ว เราจะรู้ว่าควรใช้เวลาและพลังงานไปกับอะไร เราจะรู้ว่าโอกาสเป็นแบบไหนที่เราควรจะแสวงหา แล้วความเสี่ยงหรือความท้าทายใดที่ควรหลีกเลี่ยง ยิ่งเราเข้าใจธรรมชาติของตัวเองดีขึ้นเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีหนทางมากขึ้นเท่านั้น พันธุกรรมไม่อาจทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่ลงมือทำอย่างจริงจัง จะรักษาความมุ่งมั่นตั้งใจได้อย่างไร เมื่อคุณเบื่อกับการต้องทำตามเป้าหมาย คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนั้น เขาก็รู้สึกหมดแรงจูงใจได้เหมือนคนอื่นๆ ความแตกต่างก็คือ พวกเขายังคงพยายาม หาทางทำให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทั้งๆที่รู้สึกเบื่อหน่าย ทุกคนก็จะต้องเผชิญกับความท้าทายทำนองเดียวกัน บนเส้นทางของการพัฒนาตัวเอง คุณจำเป็นต้องเผชิญกับความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางนั้น เราทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จ และมีความฝันที่อยากจะเติมเต็ม แต่ไม่ว่าคุณกำลังพยายามจะทำอะไรสักอย่างให้ดีขึ้นมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณยังทำเฉพาะช่วงที่คุณสะดวก หรือรู้สึกตื่นเต้นที่จะทำแล้วล่ะก็ คุณก็จะไม่มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอ พอที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์อันน่าทึ่ง การฮึดลุกขึ้นสู้ในยามที่รู้สึกเบื่อหน่าย เจ็บปวด หรือไม่มีแรงจะทำนั้น คือความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่นครับ เมื่อสิ่งใดก็ตามสำคัญต่อคุณอย่างแท้จริง คุณต้องมีกำลังใจที่จะทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกใด มืออาชีพจะลงมือทำแม้ไม่มีอารมณ์จะทำ และอาจไม่ได้รู้สึกสนุกหรือมีความสุขเลย แต่เขาจะหาสิ่งอื่นมาทดแทน ทางเดียวที่จะทำสิ่งปรารถนาให้ดีเลิศ คือความหลงไหลที่จะทำสิ่งนั้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำอย่างนั้นต่อเนื่องครั้งแล้วครั้งเล่า และคุณต้องรู้จักตกหลุมรักความเบื่อหน่ายครับ การได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ยังเป็นการช่วยให้เกิดพฤติกรรมที่คาดหวังในอนาคตได้ง่าย กว่าการแค่มีความตั้งใจในปัจจุบันว่าอยากเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จัดการสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดนิสัยที่ดีได้ตามที่คาดหวัง แล้วยังเป็นการรับประกันว่านิสัยดีๆนั้นจะเกิดขึ้นได้จริงและถาวร การกระทำเล็กๆน้อยๆในวันนี้ของเรา ส่งผลสำคัญต่อชีวิตเราในอนาคตกว่าที่คิด ดังนั้นจงปล่อยวางเป้าหมายใหญ่ที่คุณได้ตั้งเอาไว้ แล้วให้ไปใส่ใจที่การกระทำย่อยๆ หรือนิสัยเล็กๆน้อยๆ ในทุกๆวัน หรือทุกๆชั่วโมงก็พอ ว่าเราทำแล้วมันจะพาไปในทิศทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่เราต้องการไหม ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยน ถ้าใช่ก็ไปต่อ แล้วสุดท้ายเป้าหมายที่ต้องการก็จะมาถึงโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วคุณจะรู้สึกในตอนนั้นว่าทำไมมันช่างง่ายจัง ทั้งที่ไม่ค่อยได้พยายามทำอะไรสักเท่าไหร่เลย แต่คนอื่นๆจะมองว่าคุณนี่ช่างสุดยอดไปเลยที่ทำเรื่องนี้ได้